เซตพวกนี้ครับมันสามารถรวมกันได้นะ มันต้องรวมในขั้นของตัวเองนะ เกเรนเลเวลห้า อาเจนต้าก็ต้องเลเวลห้าเหมือนกันครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำเรื่องประดับ VIP แบบเร็วไวเข้าใจง่ายนะครับ ประดับ VIP แบ่งออกเป็น สอง ชนิดตามชื่อนะครับ ก็คือของเกเรนและอาเจนต้า เกเรนจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะครับ หนึ่ง ก็คือประเภทของ P Attack สอง M Attack และ สาม Balance ครับ สมดุลระหว่าง P Attack กับ M Attack นอกจากนี้มันยังได้ค่า stat แล้วก็ค่าธาตุด้วย แต่ว่าจะค่าธาตุน่ะจะได้น้อยกว่าอาเจนต้านิดนึง ประเภทของอาเจนต้าจะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทก็คือตามธาตุเลยครับ ธาตุมืด ธาตุแสง ธาตุน้ำ ธาตุไฟ จะได้ค่าธาตุมากกว่าของเกเรน แต่ว่าจะไม่มีพวก stat แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับ เป็นส่วนของคอนโว คอนโวจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทครับ ตามชื่อก็คือของเกเรนแล้วก็ของอาเจนต้า ในแถวแนวตั้งแถวที่หนึ่งอ่ะก็คือของแหวน แถวที่สองก็คือส่วนของสร้อย แถวที่สามก็คือส่วนของต่างหูทั้งหมดนะครับ แล้วแถวของแนวนอนอ่ะ แถวแรกสุดอ่ะจะเป็นอัพตั้งแต่ขั้นหนึ่งขึ้นขั้นสอง ขั้นสองขึ้นขั้นสาม แล้วก็ขั้นสามขึ้นขั้นสี่ ส่วนที่มันอยู่ริมสุดอีกฝั่งหนึ่งครับ มันคือขั้นสี่ขึ้นขั้นห้า อันนี้พามาดูนะครับว่ากล่องที่ใช้เปิดเพื่อหาตั๋ว มันคือกล่อง VIP Accessory Box ครับ เมื่อเปิดครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้ตั๋วมาหนึ่งใบ การตีบวกครับ ใช้ของตีบวกทั่วไปจากร้านแม่ค้า One Stop Service เหมือนของที่ใช้ตีประดับทั่วไปเริ่มต้นเลยครับ เมื่อตีครบ ยี่สิบ ครับ ผลที่ได้คือตามนี้นะครับ ขั้นหนึ่งจะได้ค่าธาตุเพิ่มมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นสองอ่ะมันจะได้ธาตุเพิ่มมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีรูเพิ่มให้จากหนึ่งรูเป็นสองรูครับในในแหวนนะ แล้วก็ขั้นสามอ่ะจะได้เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีผลของเซตด้วยครับ ผลของเซตก็คือถ้าเกิดเป็น สอง ชิ้นจะบวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม ชิ้นจะบวก M Attack และ P Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ เซตสี่ชิ้นจะได้ damage อีก แสนห้าหมื่น ส่วนถ้าเกิดขึ้นขั้นสี่อ่ะจะได้ค่าเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และมีผลของเซตสองชิ้นครับ คือ damage หนึ่งแสน ค่าธาตุบวกสิบ แล้วถ้าเกิดผลของเซตสี่ชิ้นจะได้ damage อ่ะ หนึ่งจุดสาม ล้าน แล้วก็ final อีก หนึ่งพัน ขั้นที่ห้าจะได้ค่าธาตุเพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผลของเซตอ่ะจะเหมือนของขั้นสี่ เซตพวกนี้ครับมันสามารถรวมกันได้นะ มันต้องรวมในขั้นของตัวเองนะ อย่างเช่นเกเรนเลเวลห้า อาเจนต้าก็ต้องเลเวลห้าเหมือนกันครับ ถึงจะรวมกันได้ ถ้าเป็นสี่กับห้ารวมกันไม่ได้ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ